มาสู้วิกฤตภัยแล้งกันต่อนะคะภัยแล้งรุนแรงกระทบหลายพื้นที่เลยนะคะชาวบ้านก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลค่ะ
ครับ
ขณะที่เขื่อนลำตะคองที่โคราชเหลือน้ำใช้การได้เพียงร้อยละยี่สิบเอ็ดของความจุอ่างค่ะ ชาวบ้านตำบลบางคลานท่าบัวทุ่งน้อยและบ้านน้อยรวมตัวเรียกร้องให้กรมทรัพยากรน้ำเร่งซ่อมแซมประตูระบายน้ำในแม่น้ำพิจิตรหลังจากที่ชำรุดเก็บน้ำไม่ได้มานานหลายปีค่ะส่งผลกระทบทำให้ชาวบ้านไม่สามารถสูบน้ำมาผลิตน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรได้ค่ะ
ขึ้นไปอีกหน่อยครับที่ลำปางแล้งรุนแรงกระทบน้ำตกแม่วะเจ็ดชั้นแห้งขอดครับไม่มีน้ำหลงเหลือให้เล่นเหมือนเช่นเคยทางอุทยานแห่งชาติแม่วะต้องแก้ปัญหาแม่วะครับต้องแก้ปัญหาด้วยการจัดสร้างน้ำตกจำลองสูงห้าเมตรกว้างสิบเมตรรองรับนักท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์นะฮะ ส่วนที่นครราชสีมาปีนี้ก็รุนแรงมากขึ้นครับล่าสุดปริมาณน้ำเขื่อนลำตะคองเหลือปริมาณน้ำใช้การได้เพียงหกสิบแปดล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละยี่สิบเอ็ดของความจุในขณะที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองต้องจัดเวรแบ่งปันการสูบน้ำครับ
ลงใต้ไปที่จังหวัดตรังนะคะชาวบ้านหมู่สิบตำบลนาท่ามเหนือเรียกร้องอบต.ให้นำน้ำเข้าแจกจ่ายเพิ่มขึ้นหลังจากที่น้ำอุปโภคบริโภคเหลือติดก้นบ่อและเป็นตะกอนสีแดงขุ่นชาวบ้านบางคนต้องยอมจ่ายเงินซื้อน้ำเพื่อเลี้ยงดูคนสูงอายุ และถึงแม้อากาศร้อนและแล้งนะคะก็ทำให้หญ้าฟางเนี่ยไม่เพียงพอในการเลี้ยงควายแต่กลับส่งผลดีนะคะทำให้ราคาควายไทยพุ่งสูงขึ้นถึงตัวละ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทแพงที่สุดในรอบ สิบ ปีค่ะอย่างไรก็ตามคนที่เลี้ยงควายก็ยังห่วงนะคะว่าหากแล้งยาวนานอาจจะทำให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ควายเนี่ยมีน้อยลงด้วยนะคะ
ท่ามกลางวิกฤตแต่ว่าก็ยังมีโอกาสอยู่ในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะ
ใช่ ค่ะ